มูลเหตุจูงใจ ในการ ที่ เข้ามานะครับ ก็น่าจะเป็น มี บ่อน้ำนะครับ ในนี้ก็จะมีปลานะครับ มีสัตว์น้ำนะครับต่างๆกุ้งหอยปูปลานะครับ ก็น่าจะ ลักลอบเข้ามานะครับ น่าจะ ดักจับสัตว์น้ำนะครับ
หรือว่าจะเป็นสัตว์บกเช่นหนูหรือว่ากระรอกก็ได้นะครับ เป็นเครื่องมือจับ ดักอะไร
เราก็เห็นหลักฐานนะครับ เป็นก้นบุหรี่นะครับ บุหรี่นี้ก็จะ สันนิษฐานได้ว่าทิศทางในการยืนนะครับ ทางในการยืนก็น่าจะ หันหน้าไปทาง ทิศตะวันตกนะครับ เพราะว่า นี่ครับก้นบุหรี่ครับ ก้นบุหรี่ที่ไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ ก็อาจจะมองไปทางนี้ แล้วก็คีบมานะครับหน้า หน้าก็ไปทาง ทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ก็สังเกตการนะครับ มันจะยืนมาในลักษณะนี้นะครับ หันหน้าไปทางนี้นะครับว่ามือขวาก็ น่าจะคีบบุหรี่นะครับ เพราะว่าบุหรี่ ตกไปทางด้าน ขวานะครับ แนวนี่นะครับสันนิษฐานก็สันนิษฐานนะครับเฉยๆนะครับ ก็อาจจะเป็นการ เฝ้ารออะไรบางอย่างนะครับ ครับมาอีก จุดหนึ่งนะครับ ก็เป็นก้นบุหรี่เหมือนกันนะครับ ก้นบุหรี่นี่ก็ นี่ครับ น่าจะเดินไปทาง ทิศตะวันออกนะครับ ทิศตะวันออกนะครับ ครับ อันนี้ก็น่าจะดูดหมดนะครับ
เราก็จะมาสันนิษฐานว่ามวลไหนดูดก่อนกัน
คงจะ ไม่ปล่อยทิ้งไว้นะครับ ปล่อยทิ้งไว้ครับก็ ดูดหมดแล้วก็ มีก้นบุหรี่ ขี้บุหรี่นะครับ น่าจะมี คนเดียวนะครับ ประมาณคนเดียวนะครับ